สวัสดีครับพาพี่น้องมาเบิ่งอีกขั้นตอนหนึ่ง ของการ ทอผ้า ซิ่นตีนแดง นี่เป็นขั้นตอนที่ สี่แล้วครับนี่เพิ่นเอาออกบักหญ้า แม่นบ่แม่นเอาออกบักหญ้าบ่
แม่นออกบักหญ้า เอิ้นว่าเอาออกบักหญ้า
หลังจากเพิ่นสืบ ต่อด้ายเบิดซุเส้น
สองมือครึ่ง
เพิ่นก็มาเอาออกบักหญ้า คือการ ขึงขึงอะครับขึงขึง ขึงรอต่ำ
ขึงขึงขึงเอาฟืมออก
ได้ประมาณจักตรง
หลายอยู่สิได้อยู่ดอกสิบตรงพุ่นล่ะ
โอ้ปานน้องงัวเนาะ
ของอันใหญ่
เฮ็ดลุ่มปุ่มอยู่
บ่บ่มีคนอันซอยเนาะมันยาวมันเฮ็ดใส่อันบ่ได้เลย นี่ก็สิเอาเขาออกไปข้างนอกนอกตัวนี้
นี่บ่หม้องเขาสิเอิ้นเอาออกบักหญ้าคือเอาออกมาจากเขานี่บ่
นี่ล่ะคือบักหญ้านี่เออนี่คือบักหญ้ามันนี่นี่นี่ ยุงยุงนี่ มันเฮาก็สิเอาเขาออกไปสามเขาเอาฟืมออกไปเฮาก็จังสิได้ตำ
เอาเอาออกเบิ่งเบิ่งจักอัน เฮ็ดจั่งใด
สิแล้วก็ยู่ออกไปจั่งซี้ล่ะ ดึงออกไปจากหม้องยุ่มๆนี่ ทีละอันทีละอัน อิหยังล่ะนี่ คนหูบ่พอซ้ำเห็นบ่นี่ ยังอยู่ยี่สิบเจ็ดเซน
โอ้ ซิ่นก็มีซิ่นขาสั้นบัดเทื่อนี้
อยู่ยี่สิบเจ็ดเซน ต้องเอา อันนี้
ของเขามันสิจั่งซั้นมันจั่งใด เอ้า ทางพี้บ่สอดก็แสดงว่าฟืมครั้งต่อไปของเขาก็สิขาดลงขาดลงติซั้น
เราก็ต่อเอาตัวเนาะเราก็เพิ่มเอาตัวเนาะ
เอาจั่งใดสิรู้ว่าสิออกรูใดซั้น
เวลาเราตำ หูตัวนั้นดินี่ดิมันยังยัง
บ่ได้ไปจ้างเขาเก็บเขาอีกติเนาะ
บ่บ่ได้จ้างดอกตัวนี้เฮ็ดได้อยู่ เก็บเขาจังเก็บบ่ได้
ตัวนี้ออกมามันก็สิหลุดออกมาคือกันตัวนี้
สารเอาออกบักหญ้า เอาออกทีละทีละเขาละเขามันสามสามเขาสามสกอ ภาษาเขมรเขาจะเอิ้นสกอเขาบ่เอิ้นเขาคือบ้านคือ ลาว
ก็สิแปลว่าเขาคือเก่าตั่ว สกอก็ดาย
สกอสกอสามสกอสามตะกอ
สามแต้ม
สามเขา บ่เค็ง
มาเข่งเอาออกยาก
มันเค็งบ่ทันได้มันอัน บ่ทันได้ทีมันบ่ทันได้อัน อิหยังล่ะ
เอาคือว่าเพิ่นซื้อรอกแล้วเพิ่นคือบ่ได้ใส่รอก
เพิ่นบ่รู้ใส่คือกันกับแม่นี่ล่ะ เพิ่นให้แม่เอามาอยู่แม่ว่าบ่รู้ใส่ เดี๋ยวให้บักขวัญไปเบิ่งเขาเฮ็ดก่อนจั่งสิให้มันเอามาใส่ให้ว่าซั้น ขั้นตอนเกาเขาออกที่สอง
ก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยครับเฮ็ดจั่งซี้ล่ะเอาออกไปเที่ยละเส้นละเส้นเที่ยละหน่อยละหน่อย จนครบสามเขา อันนี้ก็ขึ้นเขาที่สองแล้ว
นี่ก็เอาฟืมออกไป ฟืมออก คือเอิ้นบักหญ้าบัดนี้เราก็สิต้องหาต้นมาใส่เขาให้มันเต็มเขาเขา
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้พันไว้บ่นี่
อันนี้ก็สิพันเขา สิได้ตำ คัดไว้ แต่มันก็เสมอกับบ่อัน พันไว้พันเขามาพันเขามา นี่เราก็สิถ่าตำคัดเอา คัดหัวหูดไว้บ่ให้มันหลุดบ่ให้มันอันนี้ก็จังสิได้ตำ อหลีอหลอหั่นตัว
ครับก็จบแล้วครับเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ
แม่งอีหยังละใส่
สำหรับขั้นตอนของการเอาบักหญ้าออกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ